สูงจริงพี่
เราจะให้เห็นถนนเส้นนั้นข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราจะซูมเข้ามาเท่าที่เราจะซูมได้นะครับ ดูจุดกึ่งกลางกล้องนะครับ จะเห็นเริ่มเห็นถนนสีขาวๆแล้วนะครับ นั่นนะครับคือน่าจะนั่นคือยังไม่ถึงข้างล่างนะครับ
สูงนะ
ซูมมากภาพเริ่มสั่นครับ
ถนนมันวิ่งสูงกว่าไอ้อุ้มผางอีกมันสูงกว่าไอ้เขาของเขากี่ลูกกันนะ
โอ้โห
เราจะลงไปนู่น เรื่องมาทางนี้มันไม่ได้แล้ว ใช่ยังไม่ขึ้นขนาดนี้เราอ่านมาแล้วก็ได้ เราผ่านมาแล้วเปล่า แต่มันวน
นะครับ
วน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 มาอย่างเงี้ย ไอ้แม่ตื่นเนี่ยมันย้อยลงมา ย้อยไป
เราเจอหลักฐานยืนยันนะครับว่า เราถึง ตรงนี้จริงนะครับ มีพระบรมฉายาลักษณ์ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของทรงพระเจริญองค์การบริหารตำบล ส่วนตำบลม่อนจองนะครับ เราจะซูมให้เห็นว่า เรามายืนณจุดนี้จริงๆนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลม่อนจอง อำเภออมก๋อย จังหวัด เชียงใหม่ เดี๋ยวเราจบการถ่ายทำจุดนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
กลับไป present ให้สวยงามถึงระยะทางจะไกลแต่คุ้มค่ากับชีวิตที่เรา ได้มาที่แห่งนี้ เดี๋ยวก็ถ่ายวิวริมคลอง ริมแม่น้ำ ซ้ายเลยซ้ายเลย
เดี๋ยวไปนู่นก่อน ไปถ่ายแม่ครัวก่อน
ของเชียงใหม่ที่อาจารย์จะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปสอน ช่วงหน้าฝน40 กว่าโลใช่ไหม40 กว่าโลอะ ช่วงหน้าฝนถนนขาดรถยนต์เขาไม่ได้อะ
เมื่อกี้น่าเกลียดอีกนี่แหละ
อยากจะบอกว่าใครได้ลูกเขยบ้านนี้
อ๋อ
ได้รู้เลยว่าแรงดี
เพราะว่าโกส่วนมาก
นี่
เล็กๆกันแรงดี
มันมีทั้งคนในท้องที่แล้วก็คนที่จากนอกกลางเพราะมันฝึกร่วมกับพวกกับฝรั่งด้วยกัน
พี่อะไรลูกจ้างนั้นนะผมไม่เคยหรอกพูดไป
มีไทยติงก็ฝึกกับสิงคโปร์
ที่เขาถามครูมา แล้วว่า ของครอบครัว
เพราะว่าโกเนี่ยเขาจะมาแจกคือ
ร้อนอ่ะ
เราก็เพียง นี่ในบ้านหมดเลยไม่ได้ซื้อแล้ว
ต้นหอมผักชีพี่ก็จะหั่นไว้เลยนะเขียด
เพราะว่าเรียนน้ำแข็งของสิงคโปร์
ต้นหอมผักชีอ่ะมีหั่นไว้เลยนะ
เพราะเราอยู่ไม่ต้องเราด้วยกันนะเราอยู่ถึงโรงแรม เป็นหมด
ไม่ทอดเลย
นะ
อยู่ เห็นอยู่
อยู่เชียงรายอำเภออะไร บ้านอยู่เชียงรายเหรอ
ชุมพร
ชุมพร
ครับไม่เคยกิน
แล้วก็เข้าเน็ตบอกจะเปิดให้เขาดูมันโหลดนานอ่ะแล้วเสียเวลา
อ๋อ
จะให้ผู้ใหญ่ก็ดู
เน็ต เน็ตมันช้าที่ทำงานใช่ไหม
เน็ตที่งานช้าเพราะของไฟฟ้าเน็ตมันกว้างไงใช้ทั่วประเทศ เวลาโหลดทีมันนาน เขียดเนี่ย หมอกเขาเรียกหมอกขึ้นแล้วนุ่น ปุ๋ยกาแฟยัง เอาไหม
ก็ ก็เสาบ้านแกไปสร้างประวัติศาสตร์ไอ้จะฆ่าคนไปหา เขาเอาไอ้ ตาอะไรอยู่ปากเกร็ดมาขึ้นเสาอะ
นี่นะพี่อุด
ข้าวไม่กินนะกิน
เรามีสัตวแพทย์
ฮะ
อันนี้สัมผัสเขาไม่ได้เลย
สัตวบาลคอยดูแล
น่าสบายมั้ง
ต้องใช้วิธีไหนเวลาฉีดยาวางยา
ก็ อ๋อก็
ตัวเมียเนี่ยตัวเมีย
ใช้ ยิงยาไอ
รู้ไม่หมดนะ
ก็ดูดิ
ซูมหน่อยดิว่าใช่จริงป่ะ
ยิงยาสลบ
นี้เราทำท่านสู่กรงหมี
ตรงนู้นลำนุช
ควาย
ไม่แต่กล้องนุช กล้องนุชก็อย่างเงี้ย
เป็นไงลูก
แต่ก็โน้ต <laughs> รู้แล้วมันถ่ายตรงไหน
หนูนอนสบายเหรอลูก
เนี่ยตัวเมีย
ไม่กลัวตก
หนูนอนสบายเหรอ ดูหหูหหู
<laughs> หางขาให้
ที่ท่าสบายลูกหนูนอนสบายเหรอจ๊ะ อ๋อเนี่ยที่บอกเป็น
เป็นตัววี
อ๋อ
หน้าอกมัน
เป็นคอกมัน
ก็ได้มาก็
หนวกหูใช่ป่ะ
บริจาคของสภาของกลาง
ใครวะ
อ๋อสภาของกลาง
บริจาคนี่เขาก็บริจาค
นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
เกือบจะตายแล้ว
มันห้อย
อ้วนอ้วน
อ้วนไม่ทำอะไรเลยวันๆเฮ้ยไม่มีถอนหายใจด้วย
มันก็จะเป็น แม่มัน
มือ
ถอนหายใจ
ถอนหายใจ
นอนดีกว่า
นอน
ลงละลงละลงละ
เอานะลูกมานะ
ลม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 
จะลงเหรอค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
โอ้โห
ลง
ค่อยๆค่อยๆไม่ถ่ายรูปมั้งไม่ถ่ายรูปลงแอคท่าเหรอลูกคนเก่ง
อยากกินคน
หิว
มากันเยอะเลยอยากกิน
คนเข้าไปนี่เคยเขาก็ไม่มีปัญหาถ้าคนเลี้ยง
อ๋อ ก็ไม่ให้เข้าไปเขาก็ต้องระวังนะต้องเอาอาหารให้ตรงนี้ได้ จะฉีดน้ำฉีดอะไรก็ทำความสะอาดต้องรอบก่อนที่ จะเข้าไปจับอะไรเขาไม่ได้หรอกตอนเล็กๆนี่ก็จะมาเลี้ยงกินนม
เล็กก็ได้อยู่
ครับพออายุประมาณสัก6 เดือนเนี่ย มัน
เล็กนะ
มันแข็งขึ้นหัวเรามันเกาะ
เล็กเลยนะ
เราเจ็บละ
ธรรมชาติเลย
คือเขาไม่ได้นั่งแต่เขาเล่นแต่ว่าครับอายุสัก6 เดือนนี้มันจะไม่ค่อยไหวละ6 เดือนขึ้นไป
เลี้ยงเชื่องเลี้ยงได้
ตอนเล็กๆน่ารักมากไปที่ไหนเราขี่คอ
ใช่น่ารัก
แล้วก็เดินเล่นมันจะตาม
ก็เหมือน ลูกหมี
สนามหญ้าอะไร
เองไม่ใช่เป็นสัตว์เลยพวก
ที่จะเป็นที่จันทร์
เลี้ยงแบบเลี้ยง
อยู่กับคนมาจนใหญ่โตใหญ่โตแล้วมัน
เชื่องแล้วล่ะ
อันนี้มีควายลักษณะรูปตัววีสีขาวหน้าอก
มันเหนื่อยเหรอ
มันจะมีหมีขอ
ขณะนี้นะครับเรากำลังจะพา ท่านขึ้นสู่โรงเรียน อะไรนะบ้านขุน อะไรนะ บ้านขุนแม่ตื่นน้อย ระยะทาง ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ เอาการครับดู นั่งถ่ายยัง ขยื่นเลย ดูนะครับดูระยะทางดูสภาพถนน เราจะแพน ไปรอบๆนะครับ ต้องหาที่ตัวติดเนี่ยนะแล้วเหมือนพวกถ่ายสารคดีเห็นป่ะ
ใช่แล้วกดรีโมทอย่างเดียว
แม่งไปตามรถเลยอ่ะ
รถวิ่งอัพรถถ้าแรงไม่ดีก็ขึ้นยากมันแต่ยังว่าพอได้อยู่ แล้วแต่ป้องเลยควันดับเลย
โอ้โห เร่งแน่